Power Reform ผู้นำนวัตกรรมด้านเครื่องออกกำลังกาย พบกับสุดยอดนวัตกรรมเครื่องออกกำลังกาย Smith Machine รุ่น เอ็กซ์ สาม Smith Machine Evolution Series จาก Power Reform เครื่องเดียว All in One เหมือนยกยิมมาไว้ที่บ้าน หนึ่งใน Smith Machine ที่ใช้เทคโนโลยีที่ดีที่สุด เอ็กซ์ สาม Evolution รวมมาทั้งหมดไว้ที่นี่ Pull Up Station ที เอ็กซ์ Station Smith Machine Accessory Station Weight Storage Dip Station Row Machine ด้วย EVOLUTION เอ็กซ์ สาม จะทำให้ปัญหาการออกกำลังกายของคุณหมดไป แค่คุณเดินไปที่เครื่องแล้วเริ่มออกกำลังกาย EVOLUTION เอ็กซ์ สาม จะทำให้คุณออกกำลังกายได้ทั้งตัว ไม่ว่าคุณจะเล่น Weight Training หรือ Body Weight Resistance EVOLUTION เอ็กซ์ สาม ก็รองรับทุกอย่างที่คุณต้องการ ด้วย Gravity Free เทคโนโลยีที่ทำให้บาร์เบลนั้นไร้น้ำหนัก ทำให้คุณยกน้ำหนักได้ตั้งแต่ หนึ่งถึงสอง กิโล แต่ยังได้บาร์เบลที่แข็งแรงเหมือนเดิม ด้วย Gravity Free คุณจะรู้น้ำหนักจริงๆที่ยกได้ว่าคือเท่าไหร่ โดยขึ้นอยู่กับแผ่นน้ำหนักเท่านั้น ด้วย Gravity Free ทำให้ EVOLUTION เอ็กซ์ สาม สามารถใช้ได้กับทุกคนในบ้านที่ต้องการออกกำลังกายแบบ Weight Training ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิง ผู้ชาย ผู้มีอายุ หรือผู้ออกกำลังกายอย่างเข้มข้น ด้วย Gravity Free ความปลอดภัยในการยกน้ำหนักจะเพิ่มขึ้น เพราะเราเริ่มต้นได้ด้วยน้ำหนักที่เหมาะสม ไม่จำเป็นต้องยกหนักตั้งแต่เริ่มต้น วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ผลิต EVOLUTION เอ็กซ์ สาม เป็นของคุณภาพสูงแข็งแรง โครงสร้างเหล็ก สองถึงสองจุดห้า มิลลิเมตร รอกและสายเคเบิลแบบ Heavy Duty แกนบาร์เบล Cast Iron ตัน ลูกปืนคุณภาพสูง Linear Bearing ระบบ Double Safety ปลอดภัยเหนือกว่า เฉพาะโครงสร้างหนักถึง สองร้อย กิโลกรัม และยังให้อุปกรณ์เสริมมากถึง เจ็ด รายการ Pro Grip Jaw Lock Tricep Rope Dip Bar Short Bar Extension Chain Straight Bar ด้วยระบบรอกที่สามารถปรับขึ้นลงได้อย่างอิสระ ทำให้สามารถบริหารร่างกายได้ทั้งตัว เล่นกับอุปกรณ์ได้อีกหลากหลาย เช่น Revolving Curl Bar V-Grip EVOLUTION เอ็กซ์ สาม ใช้กับแผ่นน้ำหนักโอลิมปิกมาตรฐาน สอง นิ้ว ผู้เล่นสามารถเพิ่มหรือลดน้ำหนักได้ตามต้องการ และในเครื่องนี้ยังมีที่เก็บแผ่นน้ำหนัก และอุปกรณ์เสริมต่างๆ ทำให้ท่านรู้สึกสะดวกในการใช้งาน และนี่คือตัวอย่างท่าเล่นเบื้องต้นเพื่อบริหารอก ไหล่ หลัง แขน ขา ของ EVOLUTION เอ็กซ์ สาม มาดูกันเลย และนี่คือ Evolution X สาม เครื่องออกกำลังกาย Smith Machine All in One ที่แข็งแกร่งปลอดภัย มาพร้อมเทคโนโลยี Gravity Free ที่ทำให้คุณสามารถบริหารได้ทุกสัดส่วน เหมือนยกยิมมาไว้ที่บ้านของคุณ
Power Reform, innovative fitness equipment.